สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปวันที่ สิบนะครับ วันที่สิบพฤษภาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ หลังจาก เมื่อคืนนี้เนาะครับ ฝนตกเนาะครับ มีพายุเข้า ตกตั้งแต่ สี่ทุ่มเนาะครับ เขตจังหวัดขอนแก่นนี่ตกตั้งแต่สี่ทุ่มจนฮอดเกือบเกือบแจ้งเนาะครับตีสามตีสี่ ก็ หลังจากนั้นก็ ยังบ่ทันมีแดดอยู่ครับ อากาศก็จิครึมๆแบบนี้แหละครับ คาดว่ามื้อนี้ก็น่าจะตกอีกเนาะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสออกมาเบิ่งเนาะครับรู้สึกว่าตกแห้งอยู่ครับเมื่อคืนแห้งครับครับ มันสำปะหลังหลังจากที่แล้งมาโดนเนาะครับ ก็ได้น้ำฝน มาใส่เพิ่นกะเจริญเติบโตเนาะครับ จะเห็นความแตกต่างเลยครับ หลังจากโดนฝนมาสองสาม สองเทียสามเทียนี่เนาะครับ รู้สึกว่าเทือนี้สิแห้งก็ทุกเทือเนาะครับ เพิ่นก็ติแตกยอดแตกใบงามเนาะครับ นี่แหละครับ เป็นปุ๋ย เขาเอิ้นว่าเป็นปุ๋ยธรรมชาติเนาะครับ ปุ๋ยธรรมชาติที่ดีที่สุดเลยครับน้ำฝนครับผม นี่ก็ใส่ปุ๋ยเทียเดียวตั้งแต่ตอน ปลูกเนาะครับ ตอนปลูกร่องพื้นเทียเดียวเนาะครับแล้วก็ มาฉีดปุ๋ยเกล็ดเนาะครับ ฉีดปุ๋ยเกล็ดเอาเนาะครับฉีดปุ๋ยเกล็ดไปสองสามเทือเนาะครับ นี่ก็ว่าจะฉีดอีกอยู่ครับมืออื่น มืออื่นจะฉีดอีกอยู่ครับมืออื่นเสา เพราะว่า คันสิซื้อปุ๋ยเม็ดมาเสริมนั่น ก็ค่อนข้างแพงเนาะครับ ทุนก็ยังหน่อยอยู่ คงสิบ่ไหวเนาะครับ เพราะว่าตอนรองพื้นก็ใส่ไปหลายแล้วทั้งทั้งขี้ไก่เนาะครับ ทั้งปุ๋ยเนาะครับ ก็เลยว่าลองเทียเดียวเบิ่งเนาะครับแปลงนี้ยี่สิบไร่เนาะครับแปลงนี้ยี่สิบไร่ ทั้งหมดยี่สิบไร่เนาะครับนี่ ยาวขึ้นไปฮอด โอ้ต้นไม้พุ่นเนาะครับ ยี่สิบไร่ ตอนนี้ก็ได้ห้าเดือนแล้วครับ ฟังทางนี้ก็งามนะครับ พวกแตกใบเป็นเป็นพวงเพชรเนาะครับ เป็นมันพวงเพชรผสมมันเกษตรศาสตร์เนาะครับเพราะว่าบ่ได้เลือกพันธุ์เนาะครับ ตอนเอาพันธุ์มานั่นเอาปนกันมาเนาะครับก็เลยมาสับสับสับปลูกปนกันเนาะครับ จะเห็นว่าทั้งไตนี่ก็สูงเนาะครับ หม่องที่งามๆก็สูงเกือบท่วมหัวแล้วครับ เมื่อคืนนี่ตอนออกมาเนาะครับ ตอนออกมา หลังจากที่ฝนเศร้าเนาะครับก็น้ำเต็มอยู่นะครับ เต็มร่อง เต็มตามร่องนี่ครับหงตามหัวร่องมันครับ ตรงที่ต้นมันงามๆนี่ครับ ผมยกกล้องให้เบิ่งเนาะครับท่วมหัวเนาะครับ เป็นมันดินทรายเนาะครับ ถ้าแรงก็แรงคักเนาะครับ แต่ว่าถ้าฝนดีก็ ดีคักเนาะครับ นี่ครับ อยู่ข้างล่างนี่ท่วมหัวเลยเด้ครับ ใบก็เริ่มร่วนแล้วน้ำจะออกกินหอดหัวเนาะครับ เห็นหอดหัวมัน นะครับ พาเดินดูรอบๆเนาะครับ นี่ครับเมื่อคืนนี่ออกมาน้ำเต็มเลยครับ เต็มเต็มทางนี่เลยครับ เต็มทางเต็มถนนเลย นี่กระสานี่ก็ จากบ่มีน้ำเนาะครับ จากน้ำเหลือน้อยๆตอนนี้ก็ขึ้นมาหลายแล้วครับ คาดว่าตกมาอีกแห้งๆอีกสองสามเที่ยก็น่าจะเต็มแล้วครับ เพราะว่ารับน้ำจาก จากเทิงไฮทางนี้เนาะครับ ลงมาไหลลงมาทอนี่ครับ เข่าทอลงสาเนาะครับ นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าฝน ตกเร่งๆ ก็คงจะได้ขุดออกเนาะครับ ช่วงต่ำๆนี่เพราะว่า เพิ่นมีน้ำขังเต็มหมดเลยเด้ครับ อาจจะเฮ็ดให้หัวเน่า ถ้าขุดตอนนี้ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าหัวเพิ่นก็สิบ่ทันใหญ่ปานใด แต่ว่าราคาก็ เรียกว่าได้ได้ว่าพอขุดอยู่ครับ มันน้อยจังซี่เพิ่นก็ซื้อให้อยู่ครับ จัง ผมขุดอยู่ตรงไร่นาไปขายนั่นก็ได้สามบาทสี่สิบตังค์อยู่ครับ เป็นมันร่วมเนาะครับ กะ รู้สึกว่า ขุดไปขายก่อนเนาะครับคันแม่นว่าท่านขุดนี่ขุดบ่ได้เด้ครับ เพราะว่าน้ำ น้ำอยู่ไร่นานี่เต็มเลยครับ ตอนนี้ ผมก็เลยขุดออกก่อนเนาะครับ นี่ครับ โอ้ มีหัวไหลอยู่ตัวครับนี่ ไก่เคี่ยวออก น้ำเสาะออกเนาะครับ โอ้ ต้นงามถ่วมหัวเลยครับ ถ้าได้ต้นขนาดนี้ไปหมด กะ คงสิทำพันธุ์ได้เนาะครับ แต่ว่าก็ก็บ่ได้หลายท่อนหรอกครับ เพราะว่าใบเพิ่นยังบ่ทันถิ่มอยู่เนาะครับ นี่ครับ งามครับถ่วมหัวเลยครับ ตรงนี้ครับ ต่างตาขึ้นมาทันทีเลยครับ ได้ ได้ปุ๋ยยูเรียจากธรรมชาติเนาะครับ เขาเรียกว่าสารยูเรียจากน้ำฝนเนาะครับ นี่ครับพาเดินดูรอบๆเนาะครับ โอ้งามเนาะครับ มุมนี้แห่งงามครับครับ จักสีมีหัวบ่มีหัวด้วยครับ งามปานนี้ ครับผม คลิปนี้กะ พาพี่พาน้องเดินเบิ่งรอบๆแล้วกะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับที่ผมที่รับชม จนจบคลิปเนาะครับ สวัสดีครับ